โอ้ยอรุณสวัสดิ์ครับพี่ไม้
อ้าวโอเป็นไงบ้างนอนหลับสบายไหม
เฮ้ย หลับสบายดีเลยครับ
อืม อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
พบกับ Bike Finder อีกเช่นเคยนะครับ
ครับ
เราก็ยังอยู่ในช่วงของ Mike Life
ใช่แล้วที่ปราณบุรีนี่เอง
อ่า ใช่อ่ะคุณผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันที่ผมตื่นเช้าเป็นพิเศษ ตื่นมาก็โอเคมาเตรียมจักรยานเช็ดกวาดถูอะไรของมันเนี่ยนะครับเสร็จ
ครับ
มองเห็นข้างนอก อ่าก็เห็น อะไรดีวิถีของวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เนี่ยที่เขาแบบเขาต้องเดินทางไปทำงานไปอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับ
ก็เลยแบบเออ คิดออกแล้วว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมแล้วก็โอเนี่ย ไปเที่ยวที่ไหนเที่ยวอะไร
อ่าแปลว่ามีรูทมีทริปสนุกสนุกให้คุณผู้ชมและโอ ไปดูกัน
แน่นอน
ต้องไหมฮะ
โอ
ครับ
โอเป็นคนเมืองหลวงใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อ่าชีวิตส่วนใหญ่ก็อยู่ในเมืองหลวงใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ววิถีชีวิตของเมืองหลวงเนี่ยเป็นไง
โอ้ยวุ่นวาย
วุ่นวายใช่ไหม
วุ่นวาย
ไหนจะรีบตื่นรถติดรีบรับประทานอาหารรีบทำงานแย่งนู่นแย่งนี่รีบไปหมด
ทุกอย่าง ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ที่เนี่ย เวลามันอ้อยอิ่งมาก
อืม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่นี่เขาไม่ active นะเขาก็
ครับ
active เขาก็มี กิจกรรมมีภาระนู่นนี่นั่นเขาที่เขาต้องทำกันเยอะมาก
อืม
อืม แต่มันเป็นชีวิตที่ค่อนข้างเรียบง่ายและที่สำคัญไม่ฟุ้งเฟ้อ
อ่าดีเลยฮะเพราะว่าผมจะบอกพี่ชพี่ไม้เหมือนกันตอนเช้าเนี่ย
อ่า
งบเริ่มร่อยหรอแล้วครับพี่ครับ
อ่า นี่เลยนี่เลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้คุณผู้ชมเห็นว่า คนละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยทั้งวัน
หืม
ยังเหลือ
ร้อยบาททั้งวันนี่นะฮะ
อ่า
โอ้โห
และที่สำอ้าวที่สำคัญ
จริงเหรอ
มีคุณภาพมีคุณภาพ
อ่ะอย่างนี้ต้องพาผมไปลองแล้วล่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมน้องโอเนี่ยไปสัมผัสวิถีที่เรียบง่ายของชาวบ้านที่นี่
มีจักรยานเป็นเพื่อนร่วมทาง
โอ้
ครับ
ถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นถนนเส้นหลัก ของของปราณบุรีตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ปากน้ำปราณ
ครับ ครับ
ที่โอเห็นเนี่ย บนบางบางตาเนี่ยนี่ถือว่าวุ่นวายแล้วนะ
วุ่นวายแล้วเหรอพี่
เออ เนี่ยดูสิแล้วนี่ตอนนี้เราผ่านวัดได้ยินเสียงไหม
ใช่ฮะ ด้วย
อ่า เขา ที่เนี่ยทุกเช้านะ ทุกเช้าอ่าพระท่านจะสวดก็คือทำวัดเช้านั่นแหละแต่การทำวัดเช้าเนี่ยที่เนี่ย
ครับ
เขาจะ กระจายเสียงด้วย
อืมคือเหมือนกับว่าแบ่งบุญให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆเคียงได้ยิน
ถูก
แล้วก็ร่วมอนุโมทนากับ การทำวัดเช้าตรงนี้ไปด้วย
ใช่ใช่
โห work พี่
นะ อีกไม่ไกล
เชิญ นั่นอีกไกลไหมฮะ
ไม่ไกลไม่ไกลเนี่ยเดี๋ยวก็ถึงแล้วไปตามมาสปีดเลย
โอเคครับ
ปั่นเพลินเพลินไปกับฉัน โลกทั้งใบ คงสวยงาม ปั่นจักรยานให้เมืองน่าอยู่ มาปั่นเมือง
สวัสดีจ้า นี่ก็ ร้านนี้นะครับ ขายกุ้งครับ แล้วก็มีกุ้งมีปลา และอะไรอีก หลักๆหลักๆจะมีกุ้งกับปลา ปลาก็ปลากระพง นี่รู้จักกัน ชื่อเจโอ <laughs> เริ่มหิวละเดี๋ยวไปลุยกันต่อ